ท่าไม้ตายมัดใจแฟนให้อยู่หมัดโดยที่คุณไม่ต้องง้ออ่ะทำยังไงบ้างโอเคเนาะข้อแรกเลยรักตัวเองให้มากมากกว่าที่เขารักคุณอ่าหลายคนพอได้ฟังตรงนี้ที่โค้ชเชมพูดอาจจะรู้สึกว่ามันย้อนแย้งในใจถูกไหมคะหลายคนคิดแบบนี้ซึ่งโค้ชจะบอกเลยนะว่ายิ่งคุณดูแลตัวเองมากเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่ใจสุขภาพของตัวคุณเองการใส่ใจในเรื่องภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง การใส่ใจในเรื่องของการดูดีในแบบของตัวเอง การใส่ใจในเรื่องของความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง พูดง่ายๆคือคุณไม่ปล่อยปละละเลยตัวเอง ทำให้ตัวเองรู้สึกหมดพลังอ่ะสิ่งเหล่านี้มันจะก่อเกิดเป็นความมั่นใจ แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมคะว่าผลที่จะตามมาคือเขาจะรู้สึกว่าคุณคือผู้หญิงที่เขาต้องรักษาไว้ คุณคือผู้หญิงที่เขาต้องถนอมไว้ คุณคือผู้หญิงที่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือดังนั้นนะคะ
ดัง
คุณไม่ใช่คนที่พร้อมจะยอมเขาซะทุกอย่าง ผู้หญิงที่ไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองลง เพื่อความรักนะ คือผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะอยู่ด้วยในระยะยาว คุณจำไม่ผิดค่ะ ผู้หญิงที่ไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองลงเพื่อความรัก จะกลายเป็นผู้หญิงที่เขาอยากจะอยู่กับคุณในระยะยาว อยู่จนแก่จนเฒ่า อันนี้คือคีย์ความสำคัญ การที่คุณอยากจะได้ความรัก คุณต้องเข้าใจกฎในข้อนี้ เก็ตนะคะ ทีนี้สาวไทยหลายคน inbox มาหาโค้ชเชมเยอะมาก มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร เวลาวิดีโอคอลคุยกับหนุ่มต่างชาติเนี่ย รู้สึกว่าพูดไม่ค่อยได้ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง มันไม่แปลกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้รู้คำศัพท์มากพอ ทีนี้การที่เราจะรู้คำศัพท์มากพอ คุณจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ซึ่งโค้ชเชมได้สรุปมาเป็นคอร์สออนไลน์สื่อสารได้มัดใจฝรั่งค่ะ คำศัพท์ประโยคที่จะทำให้คุณสื่อสารกับหนุ่มต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นระดับทำความรู้จักกันแรกๆ จีบกันใหม่ๆ หรือว่าถามข้อมูลกับหนุ่มต่างชาติ รวมถึงคู่รักที่รักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เราอยากสื่อสารให้ใจตรงกันนะคะ โค้ชเชมมีสอนในเรื่องของการพูดคุยภาษาอังกฤษ ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมเลยค่ะ